มาที่ข้อ 5 นะคะ ข้อที่ 5 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ทดสอบสารอาหารนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตทวนก่อนเนาะ สารอาหารเนี่ยถ้าเราแบ่งนะคะ โดยใช้พลังงานเป็นเกณฑ์ เจ้าสารอาหารเนี่ยแบ่งได้เป็นอะไร สารอาหาร ตรงไหนดีนะ อ่ะ ตรงนี้ สาร อาหารนะคะ แบ่งเป็น สารอาหารที่ให้พลังงาน และ สารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน รู้ไหมเอ่ยว่าสารอาหารที่ให้พลังงานเนี่ย มีอะไรบ้าง สารอาหารที่ให้พลังงานนะคะ มีคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮ เดรต มี โปรตีน และสุดท้าย ก็คือไขมันนั่นเอง ไขมัน สารอาหารทั้ง3ประเภทนี้นะคะ หลังจากที่ เรารับประทานเข้าไป เจ้าอาหารเนี่ยมีการย่อย จนสุดท้ายเนี่ยได้เป็นพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน เขาให้พลังงานเราได้ค่ะ ให้เราเอามาใช้ในการดำรงชีวิตในการใช้กิจกรรมต่างๆ แต่สำหรับอาหารที่ไม่ให้พลังงานเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ได้แก่อะไร ได้แก่วิตามิน และ เกลือแร่ ไม่ให้พลังงานแล้วเราทานไปทำไม ก็คือทานไปเพื่อทำให้ระบบของร่างกายเนี่ยมีการทำงานได้เป็นปกตินะคะ อันนี้ก็คือสารอาหารเราแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ทีนี้ ถ้าหากเราต้องการจะทดสอบว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยค่ะว่าเขาประกอบไปด้วยสารอาหารอะไรบ้าง เราสามารถทดสอบได้ดังนี้นะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะทดสอบว่าอาหารของเรานั้นน่ะมีแป้งหรือเปล่า ถ้ามีแป้งนะคะ เราสามารถหยดสารละลายไอโอดีน โดยที่ ตอนแรกนะคะ ก่อนหยดเจ้าสารละลายไอโอดีนเนี่ยจะมีสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลออกเหลืองๆหน่อย ก็เบตาดีนนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดอาหารนั้นน่ะ เขามีแป้งเป็นส่วนประกอบ สารละลายนั้นนะคะ สารละลายไอโอดีนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม แสดงว่าถ้าอาหาร มีแป้งเป็นส่วนประกอบ จะให้ผลการทดลองนะคะ เป็นสารละลายสีน้ำเงิน ต่อมานะคะ น้ำตาล ถ้าเราต้องการจะทดสอบน้ำตาลนะคะ ให้เราใช้สารละลายเบเนดิกต์และนำไปต้ม การใช้สารละลายเบเนดิกต์นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นสีฟ้าเนาะ ถ้าเกิดว่าสารละลายนะขอโทษค่ะ ถ้าเกิดอาหารนั้นนะคะ ประกอบด้วยน้ำตาล จะเกิดเป็นตะกอนสีส้มหรือสีแดงอิฐ <coughs> ข้อ 3 ค่ะ ไขมัน สำหรับอาหารที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบนะคะ เราใช้ถูกับกระดาษ เหมือนเวลาที่เราไปซื้อโรตีอะค่ะ ที่เวลาคนขาย พอเขาทอดเสร็จเนาะ เขาก็จะเอามาวางบนกระดาษช่วยซับมัน นั่นแหละค่ะ ถ้ากระดาษนั้นนะคะ มันเปลี่ยนจากทึบแสงเป็นกระดาษที่โปร่งแสง แสดงว่าอันนั้นมีไขมันเป็นส่วนประกอบ สุดท้ายสำหรับการทดสอบโปรตีน เราสามารถทดสอบโปรตีนโดยการใช้สารละลายที่ชื่อไบยูเรต ดูดีนะคะ ถ้าน้ำตาลเบเนดิกต์ ถ้าโปรตีนไบยูเรต อย่าสับสนนะ ซึ่งในสารละลายเริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นสีฟ้าเหมือนกัน ถ้ามีโปรตีนเป็นองค์ประกอบ สารละลายจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง มาดูข้อมูลค่ะ เขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งนะคะ ทดสอบอาหารในอาหารทั้งหมด 5 ชนิด และได้ผลการทดลองดังนี้ มาดูช่องแรกนะคะ ก็คือเขาเอาไปถูบนกระดาษ จำได้ไหมเอ่ย การถูบนกระดาษนี้คือการทดสอบอะไรลูก การทดสอบไขมัน สองนะคะ เอามาทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน การทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนนี้คืออะไร คือทดสอบแป้ง ถ้ามีแป้งเป็นยังไง เขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ แสดงว่า A เนี่ยเขามีแป้ง C มีแป้ง และ D dog มีแป้งนะคะ ขออนุญาตย้อนไปที่ไขมันนิดนึง สารอาหารที่มีไขมัน อาหารที่มีไขมันนะคะ มี A และขอโทษค่ะ มี B C และ D dog ต่อมา ทดสอบอะไร ทดสอบโดยหยดสารละลายเบเนดิกต์และนำไปต้ม เบเนดิกต์และนำไปต้ม ใช้ทดสอบน้ำตาล ทดสอบน้ำตาล ถ้ามีน้ำตาลสารละ มันจะเกิดเป็นตะกอนสีแดงอิฐหรือสีส้ม แสดงว่า A D dog แล้วก็ E นะคะ มีสีแดงอิฐเนาะ มีอะไร มีน้ำตาล สุดท้าย เอาไปหยดด้วยสารละลายไบยูเรต ไบยูเรตก็คืออะไร ก็คือโปรตีน ทดสอบโปรตีนนะคะ ถ้าสารละลายมีสีม่วง นี่พี่กำลังไฮไลท์เลยนะคะ มีสีม่วง แปลว่าสารละลายนั้นมีอะไรลูก มี มีโปรตีน ก่อนที่จะไปอ่าน choice นะคะ ขออนุญาตสรุปนิดนึงนะ ว่าสารละลายแต่ละชนิดว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยเขามีสารอาหารอะไรบ้าง อ่ะ มาดูอันแรกคืออะไรคะ คือ A เนาะ A เนี่ยมี แป้งและน้ำตาล อ่ะ ขอเขียนตรงนี้ A มีแป้งและ น้ำตาล B มี ไข มัน และ โปรตีน B boy นะคะ มีไขมันและมีโปรตีนเนาะ C cat ค่ะ C cat มีอะไรบ้าง มีไขมันนะคะ อ่ะ เขียนไขมันก่อน มีไขมัน มีแป้งเนาะ มีแป้ง มี โปรตีน นะคะ อันนี้คือ C cat D dog ค่ะ มีไขมันนะคะ D dog มีไขมัน มีแป้งนะคะ และสุดท้ายมีน้ำตาล เอ๊ะ เป็นพวกขนมหรือเปล่า E ค่ะ E มีอย่างเดียวเนาะ มีอะไร มีน้ำตาล อ่ะ ทีนี้มาดู choice กัน มาดู choice มาดูตัวเลือกกันนะคะที่พี่เน้นย้ำเสมอ เขาถามถูกหรือถามไม่ถูกให้วงเอาไว้ก่อน แน่นอนนะคะ เขาถามข้อที่ถูก ฉะนั้นเรามาดูข้อ 1 อาหารชนิด C อาจจะเป็นไข่เจียวหมูสับ นึกก่อน ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวหมูสับมันน่าจะมีอะไร มันน่าจะมีไข่กับหมูสับเป็นอะไร เป็นโปรตีนใช่ไหมลูก ทีนี้ตอนทอดใช้อะไรทอด ใช้น้ำมัน ฉะนั้นต้องมีอะไร มีไขมัน แสดงว่า C อ่ะขอไปดู C มีอะไรลูก มีไขมัน มีแป้ง มีโปรตีน เขาบอกว่าไข่เจียวหมูสับ ไม่ใช่ข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะ เขาบอกแค่ไข่เจียวหมูสับ ฉะนั้นมันจะมีแป้งได้ไหม มันมีไม่ได้ค่ะ มันมีแป้งไม่ได้ ข้อ 1ไม่ใช่นะ อย่าลืมนะ เขาถามข้อที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 นักกีฬานะคะ ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ อ่ะ ในการสร้างกล้ามเนื้อ แสดงว่าต้องการอาหารประเภทไหน ต้องการโปรตีนใช่ไหม และ ลดไขมัน ก็คือต้องการโปรตีน ไม่ต้องการไขมัน ควรรับประทาน D dog นะคะ D dog ไม่มีโปรตีน มีไขมันแป้งและน้ำตาล เพราะฉะนั้นไม่ถูก ข้อ 3 ค่ะ ถ้ารับประทานอาหารที่มีปริมาณเท่ากัน ถ้ารับประทานอาหารที่มีปริมาณเท่ากันนะคะ อาหาร E จะให้พลังงานสูงกว่า อ่ะ ย้อนไปดูสิ เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไร สารอาหารที่ให้พลังงานมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน E E มีน้ำตาล ขออนุญาตถามนิดนึงสำหรับสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะ แต่ละชนิดเขาให้พลังงานเท่าไหร่นะคะสำหรับคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเนี่ยเขาให้ปริมาณพลังงานเท่ากัน คือถ้าเรารับประทานเขาไป 1 กรัม เขาจะให้พลังงานอยู่ที่ 4 กิโลแคลอรี่ ในขณะที่ไขมัน 1 กรัม ให้พลังงานเท่าไหร่คะ ใครทราบบ้าง 9 กิโลแคลอรี่ เป็นไง เกิน 2 เท่า เพราะฉะนั้น อาหารที่มีไขมันนะคะ เขาจะให้พลังงานเยอะกว่าสำหรับ อ๋อเขาบอก E จะสูงกว่า B boy นะคะ B boy มีไขมันลูก ดังนั้นเป็นยังไง ไม่ใช่นะคะ เขาให้พลังงานน้อยกว่านะ ทีนี้มาดูค่ะ ข้อที่ 4 ถ้านักเรียนรับประทานอาหารชนิด A เพียงชนิดเดียวเป็นเวลานาน ร่างกายจะเจริญเติบโตช้า ถ้าเกิดร่างกายจะเจริญเติบโตเป็นยังไง ต้องการโปรตีนสำหรับร่างกายที่ต้องการโปรตีนนะคะ ถ้าไปรับประทานอาหาร A เป็นยังไง A มีโปรตีน ไม่มีโปรตีนเลยใช่ไหม ฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดทานแต่ A ทานแต่แป้งกับน้ำตาลเนี่ยจะเจริญเติบโตช้าแน่นอนค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไม่มีโปรตีน ได้แต่อะไร ได้แต่แป้งกับน้ำตาลเนาะ แป้งกับน้ำตาลจัดเป็นคาร์โบไฮเดรต หน้าที่หลักของคาร์โบไฮเดรตคือให้พลังงานนะคะ แต่สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อเป็นหน้าที่ของโปรตีน อ้าว แล้วไขมันล่ะ ก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะสำหรับคนที่เขาอยู่ในเมืองหนาว อาหารเขาก็จะมีไขมันค่อนข้างที่จะเยอะ